โอเค มาสรุปเรื่องการประชุม GBC ในวันนี้นะคะ เอ่อ วันนี้ท่าทีของทางฝั่งกัมพูชา เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนดูซอฟต์ดูละมุนจนน่าตกใจ ขอใช้คำนี้เลยจากที่เคยมีท่าทีค่อนข้างจะแข็งขืนในหลาย ๆ เรื่อง อย่างเช่นเรื่องของทุ่นระเบิดเรื่องของสแกมเมอร์ใช่ไหมคะที่ปฏิเสธมาโดยตลอดอะไม่มีไม่มีไม่ใช่ไม่มีในเขตเราคุณวางทุ่นระเบิดในเขตตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ไม่ใช่เลย เป็นการยอมรับถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และก็จะร่วมกันแก้ปัญหาทั้งสองฝ่ายเดินไปพร้อมกัน งงไหม งงดิฉันก็งงท่าทีมาซอฟต์เลยแต่มันก็ดีไงมันก็ดีในการเจรจานะคะแล้วถือว่าเป็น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 นิมิตหมายที่ดีในการที่แบบเออเป็นการเริ่มต้นของทางการ เขาเรียกว่าอ่อนข้อ ในการแข็งขืนนะคะจากการที่เขาแข็งขืนกันมานานเนี่ยของทางฝั่งกัมพูชาในเรื่องของปราบปรามสแกมเมอร์นะพอพูดถึงสแกมเมอร์ปุ๊บแล้วฝั่งทางฝั่งไทยก็รีบยื่นข้อมูลให้เลยจ้าบอกนี่จ้าหกสิบเอ็ดแห่งจ้ารีบกำจัดโดยด่วนเลยนะจ้าอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็มาทางฝั่งในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็จะมีทีมในการลงไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่เขาก็ยังขออีกอะว่าขอเป็นพื้นที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ไอ้ตรงนี้ก่อนนะแต่ตรงไอ้ตรงเยอะๆยัง งงไหมแต่ไม่เป็นไร แค่เริ่มก็ดีแล้วดีกว่าปฏิเสธ no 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 แบบคราวคราวก่อนทั้งหมดเลยนะคะส่วนในเรื่องอื่นๆเนี่ย เอ่อเป็นเรื่องที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเคลียร์กันนะคะไม่ว่าจะตรงหนองจานหรืออะไรก็ตามแต่ก็ถือว่ามีท่าทีที่ดีมาก ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะดังนั้นถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะในการในการประชุมในการเจรจานะคะแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับฝั่งไทยทีนี้นั่นอันนี้คือเรื่องของทางฝั่งภาครัฐนะแต่ในส่วนของประชาชนคือบุ๋มเอางี้ในส่วนของทหารนะบุ๋มเชื่อว่าทหารยังไงก็ดูแลพื้นที่ได้อย่างดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทหารเราเก่งเนาะดูแลได้อย่างดีอยู่แล้วค่ะแต่เพียงแต่ว่าในส่วนของประชาชนในพื้นที่เองอะที่ที่ผ่านมาเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า ไม่มีรายได้มานานแล้วนะ เกษตรกรคือหลายๆคนไม่ได้เข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตยางอะไรอะไรเอ่ย เด็กบางโรงเรียนที่ติดอยู่แต่ตรงชายแดนจริงๆก็ไม่ได้เข้าเรียนดังนั้นมันถึงเวลาแล้วค่ะที่เขาต้อง เอ่อในพื้นที่ของเราเนาะเรามาใส่ใจพื้นที่ประชาชนของของเราดีกว่าว่าตอนนี้เราจะคืนรอยยิ้มให้กับเขายังไงทางองค์กรทำดีเราก็เลยจะจัดกิจกรรมคืนรอยยิ้มให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนนะคะโดยการที่ในงานก็จะมีนักร้องแน่เห็นไหมมีนักร้องมาหญิงที่การอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีพี่อรชรมาสร้างเสียงหัวเราะนะคะมีสอยดาวโดยมีของรางวัลจากโอ้ศิลปินดาราเยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วก็มีเสื้อผ้ามือหนึ่งจากชีอินนะคะมาให้เลือกเลยนะคะแล้วก็มีของอุปโภคบริโภคนะคะเอาเป็นเรียกว่ากระสอบยังชีพนะคะไปอย่างนั้นนะคะใหญ่ๆอย่างนั้นเลย